วันเนี้ยฉันสวย Hi
โอ้ยมารับถึงรถอีกแล้วนะฉันไม่ได้มาสายซะหน่อยน้องพลอยนั่งตัวเขียวอยู่หน้าร้านแล้วค่ะ วันนี้มาร้านชื่อว่าพาโคอยู่ซอยสุขุมวิท31มาง่ายมาก เอาถ่ายรูปรัวๆร้านน่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักไหม ไม่คือพลอยอะอยากมาตั้งนานแล้ว แล้วก็คือเห็นแบบพี่ๆที่เขาลงใน IG เงี้ยคือเห็นมาเยอะมาก ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากมา ถ่ายรูปได้นะการแสดงได้เยอะ แต่พลอยคือไม่รู้ว่าอร่อยจริงปะแต่ถ่ายรูปมาคือสวยมากสุดชัวร์
แต่เห็น แต่อาหารน่ากินมากแต่ตอนนี้พลอยไปไหนมาเตะบอลมาเหรออ่ะโชว์ให้ดูหน่อยสิ
พี่คริสอันนี้คือแบบ Off-White Nike นะคะคุณจะมา
อ๋อไว้ไนกี้ I'm so sorry
พูดแบบเหยียบหย่ำไม่ได้นะคะแบบเดินอ่ะพังแล้วคุณแม่
อ๋อ หนามหลุด
มันเป็นรองเท้าวิ่งค่ะคุณแม่แล้วเรียบ
เป็นรองเท้าวิ่ง
ใส่เดินในเมืองไทยก็คือนะคุณก็เข้าใจกันอยู่
อ่ะเข้าไปดู
เอารูป
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย น่ารักมากสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณ สวัสดีค่ะดีค่ะ
นี่เจ้าของร้าน
ใช้แล้วกลิ่นหอมมาก
ชื่อคุณอะไรคะ
นี่คือ
กับคุณ
จริงๆแล้วร้านนี้มันคือเป็นอาหารแบบไหนคะมันเรียกว่าเป็นอาหารป่ะหรือมันเรียกว่าเป็นขนมหน้าตาของอาหารที่เป็นอาหารจริงๆอ่ะคือนี่ดูคุณ
เอย ยูน่ารักมากอะอะไรคะ
มันเรียกว่าอะไรอะคะ
Smoothie bowl ค่ะ
smoothie bowl
สมูทตี้โบ วิ Sunny Bay ก็น่ากินเอาไปเลยเอา Sunny Bay ดีกว่า
นี่เธอกิ นอย่างนี้ดีกว่าเธอดูเป็นอาหารนกเธอต้องกินอย่างนี้
ใช่ไง Sunny Bay ก็อ่านเนาะ
อ๋อเราดูอันไหนที่สวยสุดเราก็จะเอาอันนั้นเราไม่ได้ติดว่า
คือ
ต้องแบบ
เป็นทางภาพตลอด
ไม่ดีกว่าเราเอา Paco Bowl ดีกว่าเพราะว่ามันเป็น signature เขา
เหมือนเป็นคนไบโพล่า detail ทุกสิ่งทุกอย่างของร้านเขาเนี่ย
ฉันชอบอ่ะ
น่ารักอ่ะเท่อ่ะ
อุ้ยตายแล้วนางเขียนแคลอรี่ให้ด้วยนะคะคุณพี่
จริงเหรอ
yes
จะบอกว่าเขา detail มากคือจริงๆนะเวลาใส่ใจขนาดร้านเล็กๆเนี่ยใส่ใจรายละเอียดมันก็น่ารักไปหมดเลยอะค่ะดูพื้นเขาสิ เนี่ยพื้นเขาไปสลักคำว่าพาโก้แพงมากนะอันเนี้ยพูดเลยแพงมากดูโต๊ะเขาจานเขาสิ่งที่เขาวางอะไรอย่างเงี้ยคือตั้งใจอะเราให้เครดิตจริงๆ
โหอันนี้แบบสุด นี่
อันนี้ประกอบไปด้วยอะไรคะ
อันนี้คือของพี่คริสใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ Sunny Bay ค่ะ
อันนี้ประกอบไปด้วยอะไรคะ
อันนี้ก็จะมีฝั่งก็จะมีน้ำมันแครอทนะคะสีชมพูก็ จะเป็นแก้วมังกรค่ะ
น้ำมันแครอทมีแก้วมังกรมีน้ำมันแครอทมีมะม่วงมีกล้วยมีบลูเบอร์รี่กินอ่ะ
อ่ะไปจัดไป
เหมือนกินอาหารที่เป็นไอติมอ่ะ อร่อยอ่ะ
เล่าให้ฟังบ้างดิ
อร่อยก็อร่อยไง
คือกินแล้ว เอาต่อ
มันอร่อยอ่ะ
มันเป็นเหมือนแบบ frozen yogurt อย่างนั้นน่ะ
อืม
แต่ว่ามันคือ
ผลไม้ค่ะ
ผลไม้ทั้งนั้นเลยแหละที่สำคัญคือมันกินแล้วมันไม่เหมือนเป็นอาหารเหมือนเป็น
ผลไม้
dessert อะเหมือนคนชอบกินของหวานจะชอบอันเนี้ย
ใช่กินของหวานแบบไม่อ้วนอ่ะ
ชอบกินไอติม แต่ว่าจริงๆแล้วมันสามารถกินแทนเป็นอาหารได้เลยใช่ไหม
ได้เลยค่ะ
วัตถุดิบที่เขาใช้คือ
ดี
ดีหมดเลยนั่นอะ
อยู่ในส่วนของกล้วยตรงนี้ซอสข้างบนอ่ะไม่ใช่คาราเมลนะจ๊ะ peanut butter อร่อยมาก
ใช่ peanut butter อร่อยมาก
ตายแล้วเหมาะสำหรับคนชอบกินอาหารนกอย่างฉันมากเลยอ่ะไม่แล้วนอกจากผลไม้แน่นๆเลยเนี่ยค่ะผสมอะไรอีกอะคะ
เวลาปั่นส่วนสีชมพูก็จะมีแก้วมังกรนะคะแล้วก็มีเสาวรสค่ะมีกล้วยค่ะ
คือไม่มีโยเกิร์ตไม่มีอย่างอื่นเลยคือ
ไม่มีเลยค่ะเป็นผลไม้ที่แช่แข็ง
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
มันมีความเป็นเหมือนโยเกิร์ตมากเลยอะ
เออมีความเหมือนโยเกิร์ตมาก
ไม่มีน้ำเชื่อมไม่มีน้ำตาลไม่มีอะไรเลยค่ะ
อร่อยมากอะ
อร่อยมากอ่ะ เนี่ย smoothie bowl ของจริง
อันนี้ของจริงเวอร์แล้วสวยด้วยไงตอนนี้เย็นฟันไปหมดละฟันใหญ่ด้วยไง
แบบ มาแล้วค่ะอีกจานหนึ่ง้
โอ ยแม่ อันนี้ signature เขา
น่ารัก
อันนี้ต้องถ่ายรูปแหละงั้นนะ
อันนี้ต้องถ่ายรูปแล้วแหละ นี่คืองานศิลปะนะกว่าจะได้กินจานนึงเนี่ยกว่าจะได้กินจานนึงเนี่ยกว่าจะได้กินจานนึงเนี่ย
เนี่ยอยากรู้มากเลยพวกเน็ตไอดอลที่เขามาอย่างเงี้ยเขาจะไม่แบบกว่าจะเขาจะได้กินเขาต้องนานกว่าเราพี่คริส
นี่กำลังจะบอกว่าตัวเองไม่นาน
ไม่นี่ถือว่าน้อยแล้วจริง
พออย่าพึ่งพออย่า ของพลอยประกอบไปด้วยอะไรอ่ะ ทำไมเป็นสีม่วงนี้อ่ะ
ให้ทายว่าสีฟ้าคืออะไร
เออสีฟ้าคืออะไรอ่ะ
สีฟ้า
มีช้อยไหม
ไม่มี
ผลไม้อะไรอ่ะ
บลูเบอร์รี่เหรอ
บลูเบอร์รี่สีม่วงไม่ใช่เขามองหน้าเป็นแบบไม่ใช่
เฉลยหวาน
ไม่อย่าเพิ่งเฉลย
เฉลยเฉลยเฉลย
ก่อนสิ
เอาผลไม้รูปหน้าตามันเป็นยังไงนะมี choice ให้หน่อยสิ
อยู่ในทะเลครับ
ยากนะ
เฮ้ยอยู่ในทะเลด้วยหอยเหรอ
ทุกอย่างออร์แกนิกหมด
ปลาเหรอ
ไม่ได้ดิ
นีโม่ไง
พอนีโม่สีส้มอีบ้า
อ๋อโดลี่
ดอลลี่สีฟ้าเหรอ สาหร่ายเหรอ
บ้าสีสาหร่ายสีเขียวคุณ
สาหร่ายสีเขียว
ใช่ค่ะ
สาหร่ายฉันชนะ
สาหร่ายมันออกมาฟ้าเหรอ
ใช่ค่ะ
เป็นอีกชนิดหนึ่งครับเรียกว่า blue spirulina ครับ
ไปเรียนคำศัพท์
บลูสไปรูลิน่า
บรูส บรูสแบบ
สองโบต่างกันไหม
คล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้มันเพราะว่าอันนี้มันจะมีแบบสองรสชาติหน่อยอ่ะ อันนี้จะมีความแบบ ชีอยู่เดียวๆของชีแต่ก็อร่อยนะ
อร่อย
รู้ป่ะอะไรอร่อยเพราะชอบกล้วยกับไอ peanut butter มากเลยว่ะ
จริง
อร่อยจริง
เราได้กินอาหารสวยๆและแบบสุขภาพดีอย่างเงี้ย
มันก็จะรู้สึก healthy แล้วรู้สึกดีป่ะ
มันก็จะรู้สึกว่าเราก็สวยขึ้นไปใช่ฉันสวย
ฉันสวยป่ะ ฉันสวยอ่ะ
รู้สึกว่าฉันสวยอะ
มันมีคำเนี้ยอยู่บนหัววันเนี้ยฉันสวยอย่างเงี้ยสวยหายสวยมาก
สวยด้วยอร่อยด้วย
หมายถึงไอติมเหรอ
หมายถึงเราอ่ะอ๋อ
ไม่ถึงคนอะเราอะ มีกิจกรรมให้เล่นกันสำหรับ Line at Official นะคะของ HorwangSisters สำหรับใครที่แบบว่าได้ดู EP นี้เนี่ยคุณก็จะรู้ว่าทางพี่คริสทั้งพลอยกินเมนูชื่อว่าอะไร ย้ำนะชื่อว่าอะไร 2 เมนูนี้ ถ้าทายถูกนะจ๊ะ คุณก็จะได้มากินที่นี่เลยจ้า เราจะมาสุ่มเลือกกันนะคะ 3 ท่าน เพราะฉะนั้นต้องไปแอดกันเยอะๆนะคะ ไม่งั้นคุณก็จะได้ไม่ได้มากินฟรีแบบเรา คนสวยต้องกินของสวยๆนะคะ